อืม
ยายเอาปิ้งไก่บ่เหลือสองไม้สุดท้าย
ขายยังก็
ปิ้งไก่ซื้อซอยแน่นี่
ปิ้งไก่โอ้
เออ
ปิ้งไก่เจ้านั่นหอมหอมแซ่บๆหั่นน่ะ
เออ
อุ้ยเอาเอา
มีแต่ปิ้งใหญ่ๆได้
โอ้ปิ้งบักใหญ่เลยอ่ะ
เออคนซื้อว่าสันอยู่ข่อยเฮ็ดตั้งหลายปิ้งกล่องเออเยินไหม
เออ
ย่างมาคนซื้อนำข่อยบักหลายนึง
นี่อันนี้สุดท้ายแล้ว
แมนมันแซ่บแห้งนี่สองปิ้งสุดท้ายแล้ว
โอ้ยแซ่บคือเจ้าว่าอยู่หั่นล่ะอันแย่งกันกินอยู่
บ่ฮันเดข่อยบอกแล้วข่อยมีวัตถุดิบดีเด้
เออ แม่นบ่
ข่อยไปเอาไก่ตั้งแต่มันยังตื่นนอนพุ่นเด้นี่
ป๊าดพิเศษครับพิเศษเลย
เออ แมนแล้วบ่พอหมักใส่กะทิหมักน้ำโอ้ยเครื่องปรุงห้าหกเจ็ดอย่าง
โอ้ยพรีเมียมเลยแม่นบ่
แมนหมักไปชั่วโมงหนึ่งใส่ตู้เย็นออกมาปิ้ง นี่แหละเขาจังว่าสูตรปิ้งไก่ข่อยมันแซ่บ
เออเอาอยู่เอาอยู่
อืมแซ่บบ่บัดนี้
เอาแซ่บแซ่บแซ่บ
แย่งแย่งกันกินปานนั้นพุ่นว่าบ้านเจ้าโอ้
แย่งกันเออเร็วๆแน่เร็วๆแน่ ห่วยหมาข่อยหิวข้าวข่อยสิซื้อให้หมาแต่ข้าแต่เว้าอยู่หั่นล่ะก็ยังว่าเอาแต่โดดแล้ว
มึงซื้อไปหามา
เออมันแย่งกันกินอยู่อีขาวกับอีดำนะชุบชาบชุบชาบชุบชาบเลยหมดน่ะไก่อันตื่นเช้าเจ้านั่นนี่นี่นี่แซ่บแซ่บ
มึงใส่ถุงบ่
อันใส่อยู่ใส่อยู่ ใส่อยู่
แหม
เดี๋ยวจังไปให้มันนั่น
กูมัก
แกะออกจากถุง ให้มันพรีเมียมให้มันสะอาดสะอาดซะก่อน
กู
อย่างดีเลยหมาเขาเลี้ยงอย่างดี
ไอ้กูเอาเนี่ย มักตั้งหลาย
ก็เอาหลายแล้วนะไม่ได้ซื้อจักเทื่อเอานี่สามบาท
ซื้อไปให้หมาแดกเนี่ย
อ้าว ตึงๆไก่แต่เศร้าปกตินะขาวเอ้ยขาวดำได้แล้วปิ้งไก่ เอาสั่น ข่อยขายสากกระเบือคือกันนี่บ่มันกะหวานล่ะเนี่ยเอาซิม ม่วงหวานๆมาจ้า
ขายบักม่วงมาอยู่นี่
จ้าขายบักม่วง
ใส่มาเบิ่งดู
โอ้ยห่อนก็ห่อนนี่นี่นี่นะบักม่วงสุกหวานๆม่วงหวานหวานบ่จ้า
บักม่วงหวานๆบ่จ้า
จ้าหวานบ่จ้า เอา
อืมหวานอยู่
ซื้อวะนี่ ซื้อวะนี่
เอาเจ้าถามเองบ่แม่นบ่ว่าหวานบ่จ้า ก็ชิมให้แล้วเด้เนี่ย เนี่ย อืมหวานอยู่
เอาเจ้าว่ากินบักม่วงข่อยจังสิจังไดบัดเนี่ยข่อยสิไปขายให้ไผบัดเนี่ยไผสิซื้อข่อยบัดเนี่ย
เอาจะบอกเองเนาะ
บอกหยังบักม่วงหวานบ่จ้าข่อยถามนั่นน่ะ
ก็นั่นนี่นี่ดิ
เจ้าสิเอาบ่เจ้าสิซื้อบ่ที่ข่อยถามนั่นน่ะ
เอาข่อยบ่ซื้อแต่เจ้ามาถามข่อยว่ามันหวานบ่ข่อยก็ชิมให้นี่ว่ามันหวานอยู่
เว้ยคือมาขวางคือมาลวงแต่ละบัดเนี่ย ซื้อก็บ่ซื้อมาหากินบักม่วงผู้อื่น
ก็กินหยังก็ชิมให้น่ะเด้
เอาสั่น ข่อยขายสากกระเบือคือกันนี่บ่มันกะหวานล่ะเนี่ยเอาซิม ซิมไหม
มันมักสิชิมได้สากกระเบือ
ซิม ซิมไหมซิมไหมซิมเดี๋ยวนี้
มันชิมบ่ได้
มันสิซิมบ่ได้จังไดบักม่วงข่อยเจ้าคือซิมได้ ฮะ คือมามักลวงแถละบัดเนี่ย
ความบอก
ซื้อก็บ่ซื้อ
บอกเองเนาะ
โอ้ เหมาะซะบ่นี่คือปลาดุกนี่เหมาะซะบ่นี่
ของบอกเองว่ามันหวานบ่จ้าก็ซิมให้
ซื้อเอิ้นข่อยมาอีกจักเทื่อเด้อนี่ ซื้อก็บ่ซื้อมาซิมซิมหยังซิมหยังซิมหยัง
เจ้าตัวเป็นคนย่างมาเอง
นี่
นี่ โอ้
ลืมเสียอีหลีว่ะที่ไปขายไผบัดนี้บ่ได้สิซื้อบัดนี้
คนบอกเขาเองเว้ยเงินไหล หวานบ่จ้าเขาก็ซิมให้มันหวานอยู่กับ โอ้ยมันเป็นมะค่าภาษาเนี่ยกูละเงิด แต่ละมือแต่ละเว้น ไปถามแล้วกันแล้วถือเลขว่าอยู่สี่ หกมาได้แล้วว่ะ ไปได้ ถือเลขวะ
บ่
งาน ไปคือว่าหกมาอยู่
มาอยู่มันมาบ่ครบเนาะ
บ่
ซื้อหกสองออกหกสามเนาะ เฮ็ดหยังปัดข่อยกินแล้วข่อยเจ็บใจข่อยหิวข้าวตอนนี้ข่อยสั่นเด้อเนี่ย
นิ้วเขาเออถาเขา
หิวใจข่อยเด้อ
ถาเขาเลยถาเขาเลย
เอออะไรเด้อ
เนาะ
โอ้ย
เอา
ขอบใจหลาย
สแต็ก สแต็ก
หยังเนี่ย
เอาเอาไข่เจียวไง
อืม
ไข่เจียวไงนี่ที่หกล้านเนี่ยนี่อันนี้ไต้เนี่ยนี่ เออมันมีสองเนี่ยมันมีสองบินเนี่ยนี่
สิกินจั่งใดล่ะบัดเนี่ย โอ้บาปข่อย
อันน้ำปลานะเหยาะกินเอาอืม อืมเหยาะกินเอาได้อ
อืม อืม สิมาหมากินบ่ได้ปะ